SBK คืออะไรหลายคนอยากทราบนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องราวโดยละเอียดเกี่ยวกับ SBK ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะ อยากจะมาเล่าเรื่องของการรักษาสายตาวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมมานานมากนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่คนชอบ เพราะว่าวันแรกหลังทำวิธีการนี้ SBK เนี่ยมันค่อนข้างจะว้าว แล้วก็เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกเลยนะคะ SBK เป็นเลสิกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ทำไมเราเรียกชื่อมันว่า SBK เพราะว่า SBK นั้นประกอบด้วย สอง ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการแยกชั้นกระจกตานะคะ แล้วก็เปิดฝามันออกมา ฝานี้เราเรียกว่า flap นะคะ และขั้นตอนที่สองคือการเจียระไนตกแต่งผิวกระจกตาด้วยเลเซอร์ชนิดหนึ่งเรียกว่า Excimer Laser นะคะ SBK คือชื่อของเครื่องแยกชั้นกระจกตาที่ใช้ทำขั้นตอนที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ ก็คือเราใช้เครื่องแยกชั้นกระจกตานะคะ ชื่อ SBK ในการเปิดชั้นกระจกตาด้านบน มีความหนาประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอน เปิดออกมาเหมือนเปิดหนังสือ จากนั้นก็เข้าสู่ภาวะขั้นตอนที่สอง คือเจียระไนผิวกระจกตาด้วยเลเซอร์ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Excimer Laser เปลี่ยนแปลงรูปร่างผิวกระจกตา ถ้าเกิดว่าสายตาสั้นก็ทำให้กระจกตาแบนลง ถ้าสายตายาวก็ทำให้กระจกตามีความนูนเพิ่มขึ้น จุดโฟกัสมันก็จะตกที่จุดรับภาพได้พอดี รักษาได้สั้นยาวเอียงนะคะ การทำ SBK เราตรวจผ่านในวันเดียวได้ค่ะ หลังจากที่ตรวจแล้วทำได้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีในการทำ SBK คือห้ามฉีดน้ำหอม เสื้อผ้าที่ใช้ก็ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่ถอดออกง่าย ไม่ต้องถอดเสื้อออกจากข้างบนศีรษะนะคะ ไม่ใช้น้ำหอมเลยค่ะ แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่เลเซอร์ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นมิตรกันอย่างยิ่ง จะทำให้ค่าไม่แม่นยำนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่เตรียมตัวมาถ้าเราอยากจะทำในวันเดียวกัน ห้ามใช้น้ำหอมมาเด็ดขาดนะคะ ในการทำผ่าตัดนะคะ เราจะต้องช่วยหมอยังไงบ้างนะคะ การทำ SBK เราต้องลืมตาให้ได้ทั้งสองข้างไม่ว่ารักษาสายตาข้างไหนนะคะ และพยายามจ้องตามไฟที่กำหนด ส่วนใหญ่จะเป็นไฟสีเขียว จะมีบางช่วงที่แยกชั้นกระจกตาที่ไฟมันหายไป ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ไฟหายไปจะแค่ สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น ส่วนตอนที่ยิงเลเซอร์ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จ้องไฟสีเขียวกับพริบ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เครื่อง Excimer Laser เร็ว ยิงเร็วมากจะใช้เวลาไม่นานเลยและให้ผลเร็วเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า SBK ไม่อึดอัด แล้วก็คนไข้ก็ไม่รู้สึกว่ามันเจ็บหรือทรมานมากนะคะหลังทำคืนแรกอย่าลืมคาถานอนอนนอนนอนทันทียิ่งดีวันรุ่งขึ้นมาก็จะเห็นและสบายตานะคะ หนึ่งวันถึงเจ็ดวันนะคะก็หยอดยาแก้อักเสบขยันหยอดน้ำตาเทียมเท่านั้นเองนะคะหลังจากเจ็ดวันสามารถเล่นกีฬาได้สามารถแต่งรอบตาได้ตาสามารถโดนน้ำได้หลังจากเจ็ดวันข้อห้ามเหลือเพียงข้อเดียวค่ะคือห้ามว่ายน้ำนะคะ แล้วเราก็รอตานิ่งนะคะสายตาหลัง SBK จะนิ่งหลังหนึ่งเดือนจากนั้นก็ค่อยๆรอเวลา ในกรณีที่สายตาสั้นเยอะหรือเอียงเยอะจนจำเป็นต้องเติมเลเซอร์เราจะต้องเติมหลังสามเดือนนะคะนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ SBK แบบสรุปโดยย่อแต่ก็ทำให้เข้าใจได้ดีว่า SBK คืออะไรนะคะหมอหวังว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ SBK น่าจะทำให้ท่านเข้าใจการทำการรักษาสายตาแบบ SBK มากขึ้นเพื่อจะช่วยในการตัดสินใจนะคะว่าเผื่อเราอยากจะทำวิธีนี้เราก็มาฟังก่อนว่าเราไหวหรือเปล่าเราจะร่วมมือไหวไหมและเราจะดูแลตัวเองหลังทำ SBK ได้หรือไม่ก็ขอให้คนที่เลือกทำ SBK ถูกใจนะคะวันนี้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ดร.ตุลยา Community อย่างเคยนะคะเรื่องราวสำหรับคนที่ไม่อยากพึ่งแว่นอยากพึ่งแว่นน้อยมีวิธีอะไรเรามาเล่าสู่กันฟังค่ะคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเราพบกันใหม่ อี พี หน้า ดร.ตุลยา Community อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกๆจากเรานะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ